สวัสดีครับผมมิตรถาบาไปเที่ยวครับ วันนี้เจอวัวไล่ทุ่งนะครับกำลังและเล็มหญ้าในทุ่งนาข้าวนะครับ โอ้ประมาณ ประมาณร้อยกว่าตัวนะเกือบสองร้อยนะครับ โอ้สวยงามมากครับ โอ้โห หญ้าอุดมสมบูรณ์นะครับช่วงนี้นะครับ เป็นหญ้าอุดมสมบูรณ์มากครับ โอ้โห นานๆเจอนะครับไม่ใช่เจอกันทุกวันนะครับ ตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวเสร็จหมดแล้วนะแล้วกำลังจะ ปลูกข้าวใหม่นะแต่พอดีบังเอิญมาเจอข้าวนะฮะวัวไล่ทุ่งนะครับ นะครับเยอะนะครับ ฝั่งนู้นก็เดินเป็นแถว สวยนะครับ ฝั่งนี้ก็เละเล็มหญ้าอยู่นะครับ เละเล็มหญ้าอยู่นะครับสวยนะฮะ อืม อืม ไปไหนกันนะ อืม <laughs> ตอนไปไหนกันนะเนี่ย โอ้ โอ้โหนี่คือวัวไล่ทุ่งนะครับวัวไล่ทุ่งไว้ ช่วงนี้เดือนธันวานะครับต้นเดือนธันวาก็วัวไล่ทุ่งก็เริ่มจะมากันแล้วนะครับเริ่มจะมาแล้วนะ ก็ ขณะนี้ ด้านบนถนนอีกฝั่งหนึ่งก็วัวกำลังเดินเรียงแถวกันไปนะครับ นะครับเรียงแถวอยู่ส่วนฝั่งนี้ก็ กำลังไล่ต้อนไปให้เข้าในฝูงนะครับให้เข้าฝูง นะครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอด เอาละครับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ